เสียงจากแฟนบอลญี่ปุ่นหลังเห็นฟอร์มซูกิโนะกับอูราวะแล้วนึกถึงกวิน ทาคาโนริ ซูเกโนะ นายด่านญี่ปุ่นวัย สามสิบหก ปี ลงสนามให้ทัพคอนซะในฤดูกาลนี้ไปแล้ว สิบห้า นัด บนเวทีเจลีกเสียไปแล้วสูงถึง สามสิบ ประตู เป็นผู้รักษาประตูที่เสียประตูมากที่สุดในลีกฤดูกาลนี้ แถมนัดล่าสุดกับอูราวะยังมีจังหวะพลาดง่ายๆ จนทีมโดนตีเสมอและแพ้ไปในที่สุด โดยในโลกโซเชียลได้มีเสียงจากแฟนบอลญี่ปุ่นหลังเห็นฟอร์มซูเกโนะกับอูราวะแล้วนึกถึงกวิน ทำไมไม่ลองเปลี่ยน จี เค บ้าง คุณควรที่จะพักซูเกโนะได้แล้ว และส่งกวินลงสนามซะ ทีมเราไม่มีแต้มเลยสามนัดติดแล้ว เกมนี้คุณภาพของผู้รักษาประตูทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร นัดต่อไปเป็นโอกาสที่ดีที่จะลองใช้กวิน ฉันไม่รู้หรอกนะว่ากวินจะดีหรือไม่ดี แต่อยากให้ลองใช้งานเขาบ้าง ฉันคิดว่าควรจะลองใช้กวินได้แล้วนะ ซูเกโนะทำได้เต็มที่แล้ว ควรจะมองไปที่ผู้สืบทอดตำแหน่งได้แล้ว ฉันคิดว่ากวินยังสื่อสารไม่เก่งเท่าชนานะ ทำไมไม่ใช้กวิน หรือว่าเขามีอุปสรรคทางภาษาอยู่หรือเปล่า ตำแหน่งผู้รักษาประตูต้องใช้การสื่อสารเป็นสำคัญ อย่างน้อย ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนสถานการณ์ที่คุณแพ้ คุณควรที่จะเปลี่ยนผู้รักษาประตูก่อนเลย การที่ทีมเสียประตูติดต่อกันเป็นจำนวนมาก การเปลี่ยนผู้รักษาประตูเป็นเรื่องปกติในวงการฟุตบอล คุณไม่รู้ถึงสิ่งนี้เลยเหรอ หากเขาไม่มีปัญหาการสื่อสารระหว่างเกมในสนาม ก็ควรจะเปลี่ยนลองใช้เขาดูบ้างนะ อยากเห็นกวิน กวินควรจะยืนตัวจริง ถึงแม้ซูกิโนะจะผลงานเป็นอย่างไรก็ตาม สำหรับโปรแกรมนัดต่อไป ต้องลุ้นกันว่ากวินธรรมสัจจานันท์นายด่านทีมชาติไทยจะได้ลุ้นประเดิมนัดแรกเจลีกหรือไม่ หลังฟอร์มซูกิโนะผลงานไม่ดีนะ ในเกมที่คอนซาโดเล่ซัปโปโรจะออกไปเยือนซากันโทสุในวันที่ สิบหก กันยายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย